เจ้ากินเอ็มร้อยบ่เนี่ย
โอ้ขอเป็นเอ็ม150ได้บ่
เดี๋ยวข่อยเคยกินได้เอ็มร้อย
ข่อยขอเป็นเอ็ม150ข่อย50เนาะ
เออ
ร้านไหนร้านไหนเอาดีดีร้านไหนร้านไหนร้านไหน
ข่อยไม่ได้ขายข่อยขายได้ลูกชิ้น
ร้านไหน
ร้าน
ร้านนี้ดิ
เออ ก้องสตรอเบอรี่เนี่ย
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
โอ้
เอ็ม150ไหมครับ
ได้เลย
เสียเกิดเสียเกิดเสียเกิดยังเนี่ย
เอ็ม150นะ
เรียกเอ็มร้อย
ผมขอเป็น150นะ
เออครับ
โอ้ขอบแกไรใจดีแท้วะ เรียกเอ็มร้อยจะเอ็ม150ไหม
ครับ
เอ็มมากเอ็มมาก
อยู่ดีมีแฮงเด้อกินแล้วแข็งแข็งแรงอ่ะลองกินเบิ่งเด้อเพื่อนเสียบ่
เปิดนะเปิดนะเปิดนะ
ฮะ
โอ้ร้านนี้
อ่ะลองกินมาเด้อเสียบ่เขากินได้เอ็มร้อยท่านเนี้ยได้กิน150เนี่ยระวังนอนมาหลับเด้อเออ
โอ้ร้านนี้แซ่บกว่าหมู่แล้ว
ร้านกล้องน่ะมันแซ่บดีเด้อร้านกล้องเนี่ย
แต่เอ็มร้อยบ่มีเด้อร้านเนี่ยเด้อมีเอ็ม150เด้อ
เอ็มเรามีนะมี150
มี150
นี่ร้านนี้เลยครับ ก้อง สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ กินฉันเลยวะ
สดชื่นสดชื่นครับ
เอามาบอก
โอ้ขอบคุณครับ คอยกินได้เอ็มร้อยเนี่ย
โอเค